สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะพามา ดู วิธีสังเกตว่าแตงโม ลูกไหนที่จะ ติดลูกแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ที่เวลาที่หลังจาก ผสมไปแล้วเนี่ย มันจะติดค่อนข้างแน่นอนนะครับ พอดีมีตัวอย่างให้ดู ชัดเจนนะครับ ลูกที่จะติดนะครับ อย่างแรกนะครับ เนี่ย ลูกจะตั้งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แนวนอนนะครับ จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ ลูกของแตงโมก็จะตั้งขึ้นจากพื้นดินแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือลูกที่ดีนะครับ ที่ มีโอกาสที่จะติดแล้วก็พัฒนาเป็นลูกที่สมบูรณ์ แต่ถ้าหากนะครับ ถ้าหากเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหาก แตงโมชี้ลงนะครับ ชี้ลงไปกับพื้นหรือขนานไปกับพื้นแบบนี้นะครับ ไม่งอนะครับ ตรงขั้วไม่งอ ส่วนใหญ่แล้วจะสลัดทิ้งนะครับ ไม่ค่อยติด สังเกตง่ายๆเลยนะครับ แตงโมลูกไหนจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ มีวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงขั้วนี้จะยาวมากนะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ยาวเหมือนกัน แต่ว่ามันมีการโค้งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าหากแตงโมในเถานั้นนะครับ มีลูกที่ติดไว้ก่อนนะครับ ตรงโคนต้นนะครับ ลูกที่ประมาณสักข้อที่7 8นะครับ หรือว่า4นะครับ อาจจะติดลูกข้อที่4ที่5พอถึงข้อที่12 13 14 15เนี่ย ไอ้ที่เราต้องการจะ เอาเป็นลูกเกรด A จริงๆเนี่ย มันจะสลัดทิ้งทันทีแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย อันนี้คือข้อที่ควรจะเอาจริงๆนะครับ เนี่ย แต่เรา ไม่ได้เด็ดลูกข้อที่4ที่5ทิ้งนะครับ เนี่ยปล่อยให้เขาพัฒนา โตขึ้นแบบนี้นะครับ แตงโมเถานั้นก็จะพัฒนาลูกแรกเสมอนะครับ พอลูกถัดไปเนี่ย ต่อให้เราผสมเกสร ผสมยังไงก็สลัดทิ้งอยู่ดีนะครับ เนี่ย ข้อสังเกตง่ายๆ นี่ก็คือเทคนิคดีๆนะครับ ที่สวนธนาพาเพลินนำมา บอกเล่าต่อนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จะได้ไป สังเกตนะครับ เวลาที่คุณผู้ชม ปลูกแตงโมในสวนคุณผู้ชมเองนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังทดสอบนะครับ ทดสอบ ปลูกแตงโมพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์ ไร้เมล็ด Happy Family นะครับ ก็ไว้ต้นละ2แขนงก็ติดทุกเถานะครับ ติดทุกเถาอันนี้ใหญ่แล้วนะครับอันนู้น ครับ แล้วก็ มีกินรีนะครับกินรีแล้วก็เป็น อันนี้เป็นเนื้อส้มนะครับเป็น Tender Sweet นะครับ เราก็จะทดลองดูอันไหนที่มันจะ เข้ากับบรรยากาศเข้ากับ ที่นี่นะครับ ก็เป็นงานทดลองเล็กๆของสวนธนานะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ สวัสดีครับ